โอเล วันนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DPHTV ครับ วันนี้มี ความ ยินดีครับ แล้วก็ขอขอบคุณ ที่มากด Subscribe ให้ผม ถึง 20 Subscribe แล้วนะครับ ถึงมันจะไม่ได้มากมายอะไรมาก แต่ ก็ทำให้ผมมีกำลังใจได้ทำคลิป แคสเกม หรือว่าจัดอันดับคลิปต่อไปครับ หลังจากที่ผมทำมาได้ 2 อาทิตย์นี้ก็ได้ 20 Subscribe ก็ ภูมิใจครับ สำหรับใครที่มากด Subscribe หรือว่ากดติดตามกดแชร์อะไรผมก็ ขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับสำหรับ จะอยากให้ผมทำอะไรแคสเกมอะไรหรือว่า ทำคลิปเกี่ยวกับแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณจริงครับ วันนี้ ก็มีเพียงคำขอบคุณเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามคลิปใหม่และฝาก Facebook ไว้ ตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะ บาย